สวัสดีครับผมลิฟไทยวลิตนะครับส่วนกองสมจังหวัดกระบี่ วันนี้เรามาติดตามสอบถามกล้องมาชื่ออะไรนะ
อะไร
กล้องมาอุไรนะ มาก่อนก่อนก่อนหน้านี้ปันปือมั่งอะมาเตียจ่ายก่อนเดียวอีจ่ายปุ๋ยเอเวอเรสต์ไปอะ
มัน มันน้ำยางมันไม่ค่อยออกแต่มันเปลือกมันหน้าถึงพอว่าเราใช้อันนี้ถึงเห็นเปลือกมันนิ่มดี
อ๋อ อืม พ่อจ่ายไปแล้วเปลือกมันนิ่มดีใช่ไหมน้ำยางปันปือมั่ง
จ้ะ น้ำยางแกมัน
เพิ่มขึ้นบ้างไหมแม่
เริ่มออกออกดีกว่าเดิม
อืมอืมอืม
เปอร์เซ็นต์ดีไหมวะ
เพิ่งเพิ่งเริ่มปีนี้เลยเลยเปอร์เซ็นต์ดี
อืม หน้านิ่มขึ้นมากไหมคะ
หน้าหนิ่มขึ้นหน้าหนิ่มขึ้นกว่าเดิมเลย
อืม อันนี้ชาว
อันนี้ชาวเดียวใช่ไหมมันนี่
ค่ะเช้าเดียว
อันนี้ชาวเดียวนะ
เช้าเดียว
น้ำยางพูดถึงก็ค่อนดีอะมา
คนนั่นแหละ
อืม อันนี้ที่สีเขียวเขียวนี่ก็คือมาใช้ปุ๋ยน้ำไปนะคะ
ค่ะ
กี่รอบเลยสองรอบแล้วใช่ไหม
สองรอบแล้ว
ที่ใส่ปุ๋ยเราส่องรอบ
อ๋อสอง
สอง
แล้วเนาะ
รอบแล้วเนาะ
รอบแล้วใส่มา
ประทับใจไหมคะที่ใช้ปุ๋ยของเราตอนไตหนึ่งก็โอกเนาะ
ประทับใจ ค่ะ
รอบหน้าสั่งนี่แล้วนะ
ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
โอเค